ตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของผลไม้ไทยหลายชนิดนะคะ ที่จะออกสู่ตลาดค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือมะม่วงค่ะ วันนี้เรามากันที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ มาสำรวจราคามะม่วงค่ะ พบว่ามะม่วงหลาย ๆ ชนิดนะคะ ก็ราคาไม่ดีค่ะ จากสวนนะคะ กิโลกรัมละ 2 บาทเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์นะคะ มะม่วงมันเดือน9นะคะ รวมถึงฟ้าลั่นค่ะ พอมาถึงตลาดนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 4 บาทนะคะ ขายปลีกกิโลกรัมละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าถูกมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ราคาดีกว่านี้นะคะ ผู้ค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ อย่างมะม่วงโชคอนันต์นะคะ หรือว่ามันเดือน9เองค่ะ เคยราคาสูงสุดนะคะ ถึงกิโลกรัมละ 35 บาทค่ะ แต่ว่าปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ราคามะม่วงนั้นไม่ดีนะคะ ก็คือมะม่วงจากเพื่อนบ้านค่ะ ที่เข้ามาตีตลาดนะคะ โดยเฉพาะมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นค่ะ ซึ่งมีมาจากฝั่งกัมพูชานะคะ ซึ่งขณะนี้เข้าตลาดมากขึ้นค่ะ ซึ่งตรงกับฤดูกาลของมะม่วงไทยนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยของกัมพูชาเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 10 บาทนะคะ ส่วนแก้วขมิ้นของไทยเนี่ยก็ราคาใกล้เคียงกันค่ะ ประมาณกิโลกรัมละ 9 บาท 10 บาทเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ว่าความแตกต่างของมะม่วงเหล่านี้แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ แต่สำหรับราคามะม่วงนะคะที่ราคาดีนะคะ ตอนขณะนี้ค่ะก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ต้นฤดูค่ะ ราคายังดีอยู่นะคะ เบอร์ใหญ่ค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 38 บาทนะคะ ส่วนมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยเองค่ะ ก็ราคาดีเช่นกันนะคะ เบอร์ใหญ่อยู่ที่ประมาณ 35 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ก่อนนะคะ นี่เป็นมะม่วงที่ราคาดีนะคะ นี่นะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายไซส์นะคะ เบอร์ใหญ่เนี่ยค่ะ เบอร์ใหญ่สุดเนี่ยก็จะขายกิโลกรัมละ 38 บาทนะคะ ส่วนเบอร์เล็กๆลงมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 30-35 นะคะ แล้วแต่ขนาดค่ะ มาดู ค่ะนี้มาดูนะคะ แล้วแต่ความสวยงามนะคะ ทีนี้มาดูมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้น อันนี้เป็นของกัมพูชานะคะ ลักษณะก็คือผิวเขาจะเกลี้ยงนะคะ แล้วก็ตรงส่วนบนนะคะ จะออกเหลืองๆนะคะ เนี่ยลักษณะของ มะม่วงแก้วขมิ้นของกัมพูชาค่ะ อันนี้ขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 10 บาทนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูมะม่วงพันธุ์อื่นกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นเขียวเสวยนะคะ เขียวเสวยเนี่ยไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 18 บาทค่ะ ส่วนไซส์ใหญ่มาหน่อยนะคะ ก็อยู่ประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ความสวยงามนะคะ แล้วก็ขนาด ของเบอร์ ทีนี้มาดูมะม่วง อันนี้มะม่วงพันธุ์ โชคอนันต์นะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์นะคะ ซึ่งตอนนี้มีปัญหาเรื่องของราคาค่ะ ราคาขณะนี้นะคะ จากสวนนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 2 บาทค่ะ และคนกลางนะคะนำมาถึงตลาดก็จะอยู่ที่ 3 บาทค่ะ ส่วนตลาดนะคะก็ขายต่อไปอีกทีนึงค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 4 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะ เจ้าสวนบอกว่าแทบจะไม่คุ้มกับต้นทุนหรือว่าขาดทุนทีเดียวค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็น มะม่วงแก้วนะคะของไทยนะคะ อันนี้ขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 10 บาทเหมือนกันดูลักษณะก่อนนะคะ ผิวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะดูนะคะ เป็นมะม่วงแก้วไทยนะคะ จะเห็นว่าของไทยเนี่ยค่ะมี ความหลากหลายนะคะของสายพันธุ์นะคะ อันนี้สวยๆแบบนี้นะคะผิวเกลี้ยงๆอย่างนี้เป็นของแก้วขมิ้นนะคะ ของกัมพูชาค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟ้าลั่นนะคะไซส์เล็กนะคะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 3 บาทค่ะ จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะ มีมะม่วงของไทยนะคะ ออกสู่ตลาดหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์ที่ราคาดีๆ ก็มีเพียง 2 สายพันธุ์นะคะ ก็คือเขียวเสวยแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เนื่องจากเป็นช่วงต้นฤดูค่ะ แต่ก็ต้องจับตานะคะ ว่ากลางเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งจะมีผลผลิตออกมากนะคะ แล้วก็เป็นฤดูกาลของทุเรียนด้วยนะคะ จะส่งผลต่อราคาของมะม่วงหรือไม่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือมะม่วงจากต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาเวลานี้ค่ะ โดยเฉพาะพันธุ์แก้วขมิ้นนะคะ ถ้าเข้ามาตรงกับฤดูกาลของมะม่วงไทยเนี่ยค่ะก็มีผลต่อราคานะคะ อย่างเช่นพันธุ์โชคอนันต์นะคะ หรือว่า พันธุ์มันเดือนเก้านะคะซึ่งขณะนี้ราคาไม่ดีค่ะ